สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ ก็คือกรกฎาถึงกันยายนนั่นเองนะคะ จะเป็นการทำนายโดยการวางลัคนาไว้ที่ภพการเงิน แล้วก็ดูดาวที่ลอยประกอบการทำนายค่ะ มาดูเดือนกรกฎาคมนะคะ คือภพการเงินของคุณอ่ะจะมีเลขหกเลขศูนย์นะคะ ลอยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวดวงหนึ่งดี ดาวศุกร์เป็นเกษตร แต่ดาวมฤตยูเนี่ยมันเสียนะคะ มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าเดือนนี้การเงินอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นเงินที่เรารู้สึกว่ามันได้เข้ามานะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขอะ เพราะว่ามฤตยูคือความอาเพศเสียหายใช่ไหม เช่น บางทีเราได้เงินมา แต่เงินเนี้ยมันเป็นเงินที่ เอ่อ ได้มาเพราะมีคนป่วย คนเจ็บนะคะ ได้มาเพราะ เอ่อ มันเป็นเรื่องของเงินที่มันเป็นหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเงินที่เราแบบ โห กว่าจะได้มาจาก อ่า จากลูกหนี้ อย่างเงี้ยก็ได้นะ จากลูกหนี้เรา จากเจ้าหนี้เรา อ่า ลูกหนี้เราก็ตามเทียวไล้เทียวคือ โห กว่าจะได้มาต้องไปไฟท์เรื่องของประกงประกัน เรื่องของ โห การขอกู้ยืมเงิน อะไรอย่างเงี้ย คือ กว่าจะได้มา มัน มัน มันได้มาจริง แต่มันไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คืออิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวมฤตยูนะ หรือเป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่ได้อยากจะได้อันเนี้ย ฉันไม่ได้อยากจะได้อันนี้เลยกลับได้ ไอ้ที่เราอยากที่จะได้อะ เออ กลับไม่ได้ก็ได้นะ มันก็อาจจะกลับตาลปัตรกัน ทีนี้เงินในเดือนนี้มองว่าเด่นนะคะ เด่นเพราะว่า หนึ่ง หนึ่งห้า เนี่ยนะคะ ดาวคู่มิตรเนี่ยลอยโคจรสัมพันธ์อยู่นำหน้าลัคนาดาว อ่า ภพการเงินนะคะ เลยมองว่าเงินที่คุณจะได้ในเดือนนี้นะ คุณน่ะจะต้องไปทำหน้าที่แทนใครนะคะ เช่นบางทีแบบบริษัทอ่ะ เขาบอกว่าให้คนนั้นไปทำ แล้วคนนั้นไม่ ไม่มาป่วยไม่สบายขาดลาสาย แล้วเราไป ไปทำหน้าที่แทนเขาอ่ะ เขามาไม่ได้ไปทำแทน ไปสอนแทน ไปทำหน้าที่แทน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ หรือเงินเนี่ยก็อาจจะได้มาจากนะ หนึ่ง พ่อให้ สอง ผัวให้นะคะ สาม มาจากเรื่องของทรัพย์สินของคุณ โดยเฉพาะบ้านของคุณนะคะ บางทีอาจจะมีคนมาเช่าบ้าน เอ่อ หรือเราอาจจะแบบว่าเอาบ้านไป เอ่อ ขอกู้เงิน อ่า ก็ได้เงินมาอะไรเงี้ยนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ เงินได้มาจากเรื่องของความรู้ ยิ่งรู้มาก ยิ่งได้เงินมาก เช่น บางทีหน้าที่เนี้ยเขาบอกว่าต้องได้ระดับปริญญาโท ต้องมีแบบว่า เอ่อ มีความพิเศษด้านความรู้เชิงลึกด้านนี้ เออ เรามีพอดี อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถได้เงินจากเรื่องของความรู้ของเรา หรือเป็นเงินที่เราใช้แบบความรู้ของเราอะ เช่น คุณสอนหนังสือใช่ไหมคะ เออ สอนปุ๊บ เออ มีลูกค้ามานะช่วงนี้ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องของการสอนก็โดดเด่นเหมือนกัน การทำเทรนนิงแบบนี้นะคะ ก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ เงินในเดือนนี้ที่จะได้นะคะ ก็คือเงินเรื่องของพวกการเป็นนายหน้านะคะ การขาย อ่า ของออนไลน์นะคะ การเรื่องของภาษาต่างประเทศ อ่า อย่างสอนก็ได้นะ สอนภาษาต่างประเทศ หรือเวลาคุณ คุณใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารกันเป็นนายหน้า มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณได้โอกาสมากกว่าคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย แบบอย่างบางทีไปขายอสังหาริมทรัพย์ เรารู้ภาษาจีนด้วย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจ้างเรา เราก็เลยแบบว่า เออ ได้เงินมากขึ้น ได้ค่าคอมมากขึ้น ลูกค้าชอบเรา เออ ได้เงินมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันได้เงินจากภาษาของคุณนะ ได้เงินจากการลง Ad โฆษณานะ กลายเป็นว่าเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่น บางคนแบบลง Ad ไปแล้วเงียบนะคะ กลายเป็นว่าเดือนนี้เรื่องลง Ad โดดเด่น เป็นการสร้าง connection แล้วก็ทำให้ลูกค้าสามารถติดต่อกับเราได้นะคะ เงินนะคะได้มาจากเรื่องของ connection นะในเดือนนี้นะคะ ยิ่งคุณแบบออกสื่อมากเท่าไหร่อ่ะ เช่น โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของคุณ ใช้โซเชียลมีเดียของคุณในการทำ present การสื่อสาร การเจรจาการติดต่อกันกับลูกค้า มองว่าเด่นมากนะคะในเดือนนี้ เรื่องของแบบเงินจากการทำงานเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องพยายามสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองนะ อย่างถ้าเกิดคุณเช้าชามเย็นชามอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่โดดเด่นไง คือมันเหมือนเงินน่ะมันมาจากหลายช่องทาง แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานหรือสิ่งที่คุณทำเป็นประจำอะ มันต้องหาโอกาสสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองด้วย สมมุติคุณทำแต่งานประจำนะคะ แล้วเราจะสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองได้ยังไงนะ ก็อาจจะแบบ เออ ลองคุยกับนายซิ เออ แบบเดือนนี้มีแบบว่าต้องไปออกนอกพื้นที่ไหม มีแบบทำโอทีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนเราต้องพยายามสร้างโอกาส เพื่อที่เราจะได้แบบมีโอกาสในการแบบได้เงินมา หรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำนะคะ เดือนนี้เราก็พยายามสร้างโอกาสโดยการไปทำแบบอะไรที่มันเป็น Freelance การทำงานแบบเป็นจ็อบๆ อ่ะ ออกไปทำนู่นทำนี่ ออกไปขายของ อ่ะ วันเสาร์อาทิตย์ คือเหมือนเราจะต้องสร้างโอกาสให้กันกับตัวเอง มันถึงจะได้เงินแบบเพิ่มขึ้น ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วรอให้โอกาสมันเข้ามา มันไม่ใช่ ทีนี้มาดูเรื่องของรายจ่ายบ้างนะคะ มองว่ารายจ่ายในเดือนนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันกับดาวเสาร์นะคะ ที่ลอยโยกถึงดาวศุกร์กับดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเครียดเหนื่อยหนักทุกข์ใจนะคะ อาจจะมาจากเรื่องของหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของผู้ใหญ่ของคุณนะคะ เช่นอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาเออสุขภาพของเราก็ได้นะคะ เรื่องของแบงค์นะคะ เรื่องของหนี้สินต่างๆที่มันอาจจะงวดเข้ามานะคะ มันจะต้องแบบเออจ่ายไปนะคะ หรือเรื่องของเจ้านายก็ได้นะคะ บางทีอาจจะเขาอาจจะจ่ายช้า เขาอาจจะดึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เราแบบบริหารจัดการเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงมาดูเดือนสิงหาต่อนะคะ สำหรับเดือนสิงหาเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะมีทั้งเรื่องของรายได้แล้วก็รายจ่ายนะคะ ที่มองว่าพอๆกันนะ คือมฤตยูเนี่ยจะลอยอยู่ในภพการเงินอย่างเดียวละนะคะ มันเลยกลายเป็นว่ามันเหมือนเงินเราอ่ะ มัน มันอาเพศอะ มฤตยูเขาจะทำลายล้าง ทำให้คุณคาดเกณฑ์ คาดเดาค่อนข้างลำบากว่าตกลงจะได้หรือไม่ได้นะ ไอ้เงินที่มันเคยได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำงานน่ะ ที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู อันนี้จะโดดเด่นนะ อย่างเช่นคุณเป็นหมอนะ คุณทำงานเกี่ยวกับคนป่วย คนเจ็บ คนตาย อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มองว่าโดดเด่น แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะ ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่ารายได้มันมักจะไม่แน่นอน แล้วบางทีมันก็อาจจะมีรายจ่ายอะไรเข้ามาทำให้เราแบบคาดการณ์ค่อนข้างลำบาก มันคืออารมณ์ของความพลิกผันแบบดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ทีนี้แล้วเราจะได้เงินจากเรื่องอะไรนะคะ มองว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ เขาจะส่งอิทธิพลมาถึงเลขหก เลขห้า เลขเก้า อ่ะ ในภพที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ เดือนนี้เงินที่ได้อะ หนึ่ง นะคะ คุณจะต้องแบบเหมือนรีบเร่งนะคะ อะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันเหมือนกับว่า ถ้าเราทำสิ่งเนี้ย มันจะมีโอกาสในเรื่องของรายได้ของคุณ เช่น คุณเริ่มเห็นทิศทางแนวโน้มแล้วว่า เฮ้ย ลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะนะ หรือคุณไปขายตลาดนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันขายง่ายขายคล่อง หรือขายเวลานี้ รู้สึกว่า เออ ลูกค้าเข้ามากกว่า คือมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องดูตามสถานการณ์นั้นน่ะว่า มันเหมือนมันมีอะไรเป็น สัญญาณ ให้เราไหมว่าแบบเนี้ยควรจะดี เมื่อคุณรู้แล้วอะ คุณก็จะต้องแบบรีบเร่ง รีบทำมันนะคะ ให้อย่างดีที่สุด แบบตัดสินใจเลยว่า เออ ทำเลยแบบนี้ แบบพยายามพุ่ง ๆ ๆ เข้าไป ณ จุดนั้นนะคะ หรือนะ พยายามแบบได้เงินมาจากการแข่งขัน คู่แข่งเขาทำอะไร เราทำตามนั้น แล้วเราแข่งกันน่ะว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน อะไรแบบเนี้ย สมมุติว่า เออ เขาขายราคานี้ใช่ไหม อ่า คู่แข่งบอกราคานี้ อ่า ได้ ฉันขายสูงกว่า ฉันก็เอาลงมาเท่านั้นเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขากำลังออกสินค้าใหม่ เราก็ออกสินค้าใหม่เหมือนกัน คู่แข่งเขากำลังทำอะไร เราก็แข่งกันกับเขาในจุดนั้น แล้วสิ่งที่คุณทำอะ มันต้องเน้นว่าภาพลักษณ์ต้องดี ภาพลักษณ์ก็คือว่า หนึ่ง สินค้าของคุณ บางทีคุณภาพดีแต่แพคเกจจิ้งไม่สวยไม่ได้ ภาพลักษณ์ต้องดี แพคเกจจิ้งต้องสวย หรือคนที่จะไปพรีเซนต์น่ะ มันก็ต้องสวยด้วยนะคะ เช่น บางทีคุณบอกให้เซลล์ออกไปขายอย่างเงี้ย แต่เซลล์คุณเป็นผู้ชาย เซลล์คุณ โอ้โฮ ดำมันอ้วน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ มันเหมือนกับว่าคนที่จะไปเป็น Brand Ambassador ของคุณ คนที่จะพยายามแบบประชาสัมพันธ์สื่อสารออกไป หรือแม้แต่แบบ เอ่อ พวกโบรชัวร์ แพ็กเกจ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องแบบสวยและดูดี มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนแบบตัดสินใจเลือก สมมุติว่าคุณกับคู่แข่งอย่างเงี้ย ออกสินค้ามาตรงกัน แต่ว่าแพ็กเกจจิ้งของคุณสวยกว่า อะไรเงี้ย ลูกค้าจะเลือกของของคุณแบบนี้นะคะ มันเป็นการเหมือนวัดอะ ชิงไหวชิงพริบ แล้วก็วัดจากความสวยงาม รวมถึงนะคะ คุณก็จะต้องรู้จริง ไม่ใช่สวยแต่รูปจูบไม่หอม เออ คุณต้องรู้จริงว่าสินค้าคุณนะคะ ของของคุณเนี่ย หรือคนที่จะเอาไป present ของของคุณน่ะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แล้วก็ไปสวัสดีค่ะ สมมติพวกประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ ไม่ใช่ สวยด้วย รู้ด้วย ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ สามารถบอกแบบข้อมูลน่ะ เชิงวิชาการ เชิงแบบความรู้ที่มันเป็นองค์ความรู้แบบเชิงลึก เช่น บางทีคุณขายแบบ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความงามแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะแค่แบบ เออ ผิวคนที่เป็นพรีเซนเตอร์สวยจังเลยนะ เออ packaging สวยจังเลยนะ ราคาโอเคนะ แบบนี้ไม่ได้ มันจะต้องแบบว่าบอกไปอีกว่าที่มันสวย ที่ผิวเขาสวยเนี่ย เพราะว่ามันได้ส่วนผสมอะไร แล้วส่วนผสมนั้นน่ะมันสำคัญยังไง คือมันเหมือนกับว่าคำ สิ่งที่จะต้องบอกออกไปอ่ะ มันจะต้องแบบรู้เป็นแบบในเชิงลึก เพราะว่า ห้า กับ เก้า เขาสัมพันธ์ต่อกันน่ะ มันต้องลึกลงไปกว่าคู่แข่งอ่ะ เช่น คู่แข่งบอกว่า อ๋อ อันนี้ได้ใบ cert จาก เอ่อ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คุณก็จะต้องบอกว่า certificate จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มันได้มายากมันเพราะอะไร เออ แล้วทำไมคุณถึงได้มา คือมันจะต้องแบบลง detail แบบลึกไปกว่านั้น แล้วเงินที่คุณจะได้ในเดือนนี้ มันจะต้องมาจากเรื่องของความสร้างสรรค์ ดาวเกตนะ ยิ่งคุณสร้างสรรค์ในสิ่งที่คุณทำมากเท่าไหร่นะคะ มีความแบบ innovation มีความ creative หรือมีความอินเตอร์ก็ได้นะ ดาวเกตคือเรื่องของต่างประเทศ มีความอินเตอร์ของเราไม่ได้แบบออกแค่ local นะ โอ้โห สินค้าตัวนี้เราจะ go inter ไประดับนานาชาติ เราไม่ได้มีแต่เรื่องของออฟไลน์นะ เรามีขายออนไลน์ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ให้กันกับ partner มีขายได้หลากหลายช่องทาง คือมันก็จะต้องมีแบบว่าดาวเกตผสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะได้เงินแบบที่คุณไม่ต้องกังวลน่ะ เออ เป็น เป็นในส่วน part ดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในลักษณะต่างๆเหล่านี้นะคะ คุณก็อาจจะต้องแบบมีความกังวลใจว่ามฤตยูอ่ะเขาลอยกระแทกอยู่ในภพการเงินไง มันจะเอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ แล้วรายจ่ายล่ะค่ะ รายจ่าย อ่ะ เดี๋ยวก่อน รายได้อีกอันก็คือมาจากดาวพุธนะคะ มองว่าเรื่องของการติดต่อนะคะ การ อ่า การสร้าง connection อันนี้เป็น เป็นต่อเนื่องจากเดือนกรกฎานะ การลง ad การทำแบบ connection การติดต่อสื่อสาร การทำธุรกิจการค้า การหาแบบว่าเครือข่าย อันนี้ยังโดดเด่นอยู่นะ ตั้งแต่เดือนกรกฎามาดูรายจ่ายบ้างนะคะ มองว่ารายจ่ายเนี่ย หนึ่งเจอแปด สามเจอเจ็ด อันเนี้ยนะคะ รายจ่ายที่ fix แน่ๆเลยนะ ก็คือดาวเสาร์ก็มาจากของเดือนที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องของ อ่า นายอาจจะจ่ายช้า เรื่องของหนี้แบงก์ เรื่องของ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรมานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกว่ารายจ่ายเนี่ยอาจจะมาจาก หนึ่ง บางอย่างที่เราอาจจะต้องแบบเหมือนมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวหรือทรัพย์สินของเราอะนะคะ เช่นนะคะ เอ่อ หน้าที่ที่เราจะต้องแบบบางทีอาจจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กันกับพ่อแม่พี่น้อง จ่ายเรื่องของ เอ่อ ค่าบ้าน ค่ารถ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ย คือมันอาจจะไม่ได้เด่นไง คืออย่างบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันก็จ่ายอยู่แล้วค่าบ้านค่ารถ แต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนมันมีเพิ่มขึ้นมา มันเหมือนเป็น เป็นหน้าที่อะไรบางอย่างที่มันจะต้องทำอะ มันเป็น เอ่อ เป็นหน้าที่ใหม่แล้วกันนะคะ ที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมา เช่น ปกติจ่ายค่ารถอยู่แล้ว ครั้งนี้ก็ต้องแบบว่า เออ จ่ายค่ารถ แล้วก็บวกค่าที่จะต้องซื้อของเข้าบ้าน หรือแบบ เออ ต้องจ่ายแบบแทนคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมันมีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่องของบ้านและทรัพย์สินที่จ่ายมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นการจ่ายเพื่อการทำงานก็ได้นะ อย่างบางทีแบบว่าเราจะใช้บ้านเราแบบ เอ่อ ในการใช้ประกอบการทำงาน บางทีมันก็อาจจะต้องแบบมีหน้าที่จะต้องซื้ออะไรบางอย่างแบบเข้ามาเพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นหน้าที่เราที่แบบจะต้องจ่ายขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงนะคะ ที่จะต้องจ่ายอีก คือดาวอังคารเนี่ยนะคะ เรื่องอะไรสนุกๆนะคะ แบบเหมือน เหมือนตามมาภายหลังอะ คือมันเหมือนช่วงปลายเดือน มันปลายเดือนไปแล้ว มันอาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณ เออ อยากจะทำให้มันแบบว่ากระชุ่มกระชวยสนุกสนานหัวใจ เช่น บางทีอาจจะออกเดินทางนะคะ ก็จะต้องมีรายจ่ายแบบงอกขึ้นมานะ หรือบางทีแบบว่า เออ อยากจะเรียนอะ ขยัน เกิดอยากขยันขึ้นมา อยากจะทำนู่นทำนี่ เรียนอันนั้นอันนี้เพิ่มเติมก็มีคอร์สที่มันแบบ fix ขึ้นมาเพิ่มนะคะ หรือบอกว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรสนุกๆ อยากจะไปออกกำลังกาย ก็แบบว่า เออ ต้องซื้อคงซื้อคลาส แล้วบางทีไอ้สิ่งที่ทำเนี้ย ไอ้สิ่งที่สนุกๆ ที่คุณอยากจะเริ่มต้น หรืออยากจะทำอะไร อะไรใหม่ๆ แล้วอยากจะเสียเงินเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ค่อย work นะ เพราะว่าเลขสามเจอเลขเจ็ด เป็นดาวคู่ศัตรูนะ เช่น บางทีทำ เอ่อ ซื้อคอร์สออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บก็ได้ สุดท้ายก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบคุ้ม คุ้มค่าอย่างนี้เป็นต้น มาดูเดือนกันยากันบ้างนะคะ สำหรับเดือนกันยาเนี่ยเลขศูนย์เลขเก้านะคะ จะลอยอยู่ในภพการเงิน ซึ่งมันก็จะเป็นดาวที่ทั้งดีและเสียไง เลยก็มองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ก็ครึ่งๆแล้วกันนะคะ เรื่องสถานะทางการเงิน มันเหมือนว่ามันมีโอกาสเข้ามา บางทีมันจะเป็นเงินแบบดาวเกตนะ แบบฟลุกๆ อยู่ดีๆก็แบบได้นะ เช่นบางทีแบบ เออ ได้รับออเดอร์มา อยู่ดีๆลูกค้าก็เข้ามา หรืออยู่ดีๆคนก็มาเช่าบ้านก็ได้นะคะ สมมติว่าคุณมีทรัพย์สินใช่ไหม คนมาเช่าบ้านหรือคนในครอบครัวอยู่ดีๆก็แบบว่า เออ ฟลุกๆได้เงินได้โชค หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีฐานะดีขึ้น อ่า มีโอกาสเรื่องของการเงินมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือว่ามฤตยูก็ถึงเหมือนกันนะคะ มันก็เหมือนกับว่าบุญมีแต่กรรมบังอะ มีบุญคือ เอ้ย ได้เงินนะเดือนนี้ พอกรรมบังก็คือ เฮ้ย มันก็ต้องจ่ายออกไปนะ สมมุติว่าคุณมีคนเช่าบ้าน พอคุณมีคนเช่าบ้านเสร็จกลายเป็นว่ารถคุณอาจจะเสีย กลายเป็นว่าไอ้เงินที่เอามาเช่าบ้านก็เอาไปซ่อมรถ เออ หรือบางทีคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นนะ มีรายได้มีฐานะทางการเงินมากขึ้น แต่คนในครอบครัวบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เลยกลายเป็นว่าพอมันได้แล้วมันก็เลยเสีย บุญมีแต่กำบังได้มันก็เลยไม่ครบ แต่ว่าเสียมันก็ไม่ได้เสียสุด เพราะว่าก็เหมือนมีอะไรแบบมาช่วยแบบนี้เป็นต้น เช่น ช่วงนี้รถเสียพอดีเลย แต่ก็บุญช่วยก็คือคนในครอบครัวอาจจะมีรถหลายคันก็เออให้ยืมอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ดีสุดหรือเสียสุดเอางี้แล้วกันนะคะ ทีนี้นะคะมองว่าเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ มันอาจจะมีราย รายจ่ายที่มาจากเรื่องของคนในครอบครัว และ และเรื่องของทรัพย์สินของคุณ เรื่องของรายได้ก็มาจากคนในครอบครัว และเรื่องของทรัพย์สินของคุณเช่นเดียวกัน อันนี้เป็น เป็นเรื่องเด่นนะคะ ต่อมาเนี่ย มันจะมีมุมตรีโกณนะ ห้า สาม เจ็ด แปด เนี่ยเขาทำอิทธิพลถึงกัน ซึ่งในมุมตรีโกณเนี่ยมันก็จะมีดาวทั้งแบบไปในทิศทางบวก แล้วก็ทิศทางลบ ก็จะทำให้พอเรื่องของการเงินบางทีมันแบบได้มา ได้มาเพราะอะไรดาวพฤหัส เรามีความรู้มากกว่าชาวบ้านเขานะคะ เรามีผู้ใหญ่คอย support สนับสนุนมากขึ้น เรามีความน่าเชื่อถือบางทีเราดูน่าเชื่อถือคนก็แบบเอออยากจะมาซื้อของอะไรกันกับเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่นะคะพอเรามีสิ่งนี้เนี่ย แล้วมันก็จะชอบเจอปัญหาเพราะห้าก็จะไปเจอเจ็ดเหมือนกัน ทำให้กว่าจะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องใช้ความแบบเหนื่อยหนักทุกข์เครียดอดทน สมมุติคุณแบบมีความรู้นะคะ คุณรู้มาก อ่ะ โอเค งั้นคุณไปเลยทำงานนี้นะคะ คุณก็อาจจะทำแบบนานกว่าชาวบ้านเขากว่าจะได้เงินมา เหนื่อยกว่าชาวบ้านเขา หนักกว่าชาวบ้านเขา ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบว่าเทคนิคจะสอนแบบธรรมดาเบเบก็ไม่ได้ ก็ต้องสอนแบบว่าโห ต้องแบบปรับรูปแบบตลอดเวลาให้เข้ากันกับคน หรือว่าจะต้องสอนแบบเชิงลึก ทำให้มันมีการแบบเตรียมตัวมากกว่าชาวบ้านเขาอะ แทนที่จะได้แบบง่ายๆ มันก็เลยยาก มันก็เลยมีการพลิกแพลง มันก็เลยลำบากกว่า หรือพอแบบเรารู้มากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ เออ คนเกิดหมั่นไส้ก็ได้นะ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าเราอะ เช่นเจ้านายหรือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราบอก เออ เราอยากจะทำอันนี้แหละ เพราะว่าเรารู้อันเนี้ย เราทำนะ แล้วเราได้เงินแน่ๆนะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองแบบอีกแง่หนึ่งก็ได้นะคะ ว่าเฮ้ย ไม่หรอกจะเอาไปลงทุนทำไม จะทำทำไมนะคะ อย่าเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบเหมือนเรื่องขัดแย้งกันอยู่เหมือนกัน หรือบางทีแบบว่า เออ เราอยากจะใช้ความรู้ของเราอะในการทำมาหากิน เรารู้เยอะ เรารู้มากนะ เรามีความอดทนในการให้ความรู้ แต่บางทีอุปสรรคมันก็มี เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะ เขาก็จะลอยอยู่ในภพอริของภพการเงินนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างมันก็อาจจะไม่ค่อยลงตัวนะคะ เรารู้สึกว่า เอ้ย เราทำมากทำไมได้น้อย หรือบางคนก็อาจจะแบบเรียกร้องจากเรามากเกินไปอ่ะ เช่น พอเราแบบทำงานได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบ เออ คนรักคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบว่า เออ ขอแบ่งหน่อย แทนที่เราจะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นว่ามันก็จะต้องเสียไปนะคะ จากคนใกล้ชิดของเรา แต่เอาเป็นว่านะคะ เงินเดือนกันยายนน่ะ แน่นอนใช้ดาวพฤหัสดีนะ ความรู้ความสามารถของคุณน่ะดี ส่วนเรื่องอื่นๆที่มันอาจจะต้องแบบมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้คนนั้นคนนี้หรือคนนู้นคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาก็เลยต้องมาพึ่งเรา เพราะเราเป็นคนแบบเก่งทำงานได้ แบบเป็นคนดี อ่า ชอบช่วยเหลืออะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะ ถือว่าเราสามารถมีโอกาสในการแบบว่าทำตัวเองอะนะคะ ที่ เอ่อ จะได้เงินได้ทองมา เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยยากหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็มองว่าปัญหาต่างๆ ถ้าคุณฝ่าฟันมันได้นะ เช่น สมมุติคุณไม่ถูกกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ฉันอยากจะทำอย่างนี้เขาไม่ให้ ฉันอยากจะทำอย่างนี้แฟนไม่ให้ หรือพอทำแล้วก็จะต้องยากลำบากเหนื่อยหนักยุ่งเยอะ ได้รายได้น้อย ได้แบบผลประโยชน์น้อยกว่าชาวบ้าน คุณก็ยังแบบทำมันน่ะ ด้วยเพราะว่าคุณรู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่เราถนัด หรือมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ความรู้กับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากทำเนี่ย ในท้ายที่สุดมองว่าถ้าเกิดคุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไว้ได้นะคะ ไม่บ่นไม่ว่าไม่ ไม่เพลียไม่เหนื่อยอะไรของคุณไปเนี่ยนะคะ ภายหลังเนี่ยคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีรายจ่ายเนี่ยไปกับเหมือนคนรอบข้างเยอะหน่อยนะ ที่เขาอาจจะมาเบียดเบียนเรานะ บ้านครอบครัว คู่ครอง เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเจ้านงเจ้านายบางทีกว่าจะให้เงินที เงินคอมมิชชั่นอะไรเงี้ย เงินเดือนช้าเหลือเกิน แต่พอแบบเหมือนปลายเดือน พอทุกอย่างมันผ่านพ้นไปอ่ะ ก็มีโอกาสนะคะในเรื่องของความสำเร็จ โอกาสทางการเงินที่แบบว่าเหมือนเราอยากจะซื้ออะไรก็เท่าเนี้ย ได้ ได้ถึงตาเราบ้างแล้วอะ ที่เราจะต้องซื้ออะไรเงี้ย อยากจะซื้ออะไรแบบเพื่อให้ตัวเองสวยดูดีนะ บางทีก็อาจจะแบบเอาไปลงทุนเรื่องของการเรียน เอาไปลงทุนเรื่องของการลงทุน หรือเอาไปซื้อความสุขให้กับตัวเองอะ มันก็จะตามมาในภายหลัง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ การเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่สาม ใครสนใจว่าแล้วงานของเรากับความรักเป็นยังไงบ้างในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ค่ะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จะสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ